นะก็จะมีแถมให้เลยนะมี 아주 많이 แล้วก็ 너무 มาดูกันนะคะสามอันนี้อ่าจะมีคนถามบ่อยอีกอันนึงนะคะที่คนมักถามบ่อยก็จะมี 많아 많이 แล้วก็ 많은 เนาะอ่ะก็เป็นตระกูลพวกนี้อ่ะมาดูกันเลยแล้วกันนะคะพวกนี้จริงๆรากศัพท์เดียวกันคือ 많다 อ่ะมาดูกันก่อนนะคะคำว่า 아주 อ่ะแปลว่ามากคำว่า 많이 แปลว่าเยอะคำว่า 너무 แปลว่ามากแต่แบบมากๆหมายความว่ายังไงดูแค่นี้ก่อนนะนะคะคือ 아주 ที่แปลว่ามากตรงนี้นะคะความหมายจะเหมือนแบบ 무척 ไม่รู้เคยได้ยินหรือเปล่าเนาะ 아주 무척 พวกนี้นะคะมันเป็นคำคำแบบกลางๆอ่ะนะคะเช่นเราบอกว่าสวยมากเก่งมากเผ็ดมากร้อนมากอย่างเงี้ยนะคะนะใช้กับคำอะไรก็ได้เนาะก็จะแปลว่ามากอันนี้อันนี้โอเคเนาะเข้าใจอยู่เนาะมากเฉยๆนะคะส่วน 너무 มาดูเดี๋ยวข้ามมาดู 너무 แป๊บหนึ่งนะคะ 너무 เนี่ยจริงๆแล้วนะคะความหมายจริงๆของเขาคือมากแบบมากเกินไปเพราะฉะนั้นถ้าเราใช้คำกับคำที่มันกลางๆนะคะความหมายมันจะกลายเป็นแง่ลบทันทีความหมายมันจะไม่เป็นแง่ลบมันจะเป็นมากๆแบบเน้นย้ำเฉพาะเจาะจงเมื่อความหมายของคำที่ตามมาเป็นแง่บวกหมายความว่ายังไงสมมตินะครูบอกว่าอะไรสักอย่างเผ็ด 매워요 ถ้าครูบอกว่า 아주 매워요 มันจะแปลว่าเผ็ดมากแต่ว่ายังเผ็ดแบบกินได้อยู่นะแต่ถ้าครูบอกว่าอ่า 너무 매워요 คือมันจะกลายเป็นแง่ลบทันทีคือมันเผ็ดแบบกินไม่ได้แล้วเผ็ดมากเกินไปนึกออกเนาะเผ็ดเกินไปแบบโอ๊ยไม่เอาแล้วกินไม่ได้แล้วอย่างเงี้ยนะคะถ้าครูบอกว่าเอาคำว่า
เกินไป
덥다 แล้วกัน 더워요 หรือหนาวก็ได้ 추워요 ถ้าครูบอกว่าโอ๊ยวันนี้หนาวมากเลยเนาะนะคะ 무척 ก็ได้นะความหมายเหมือน 아주 นะอ่า 무척 더워요 무척 추워요 โอ้วันนี้หนาวมากเลยนะคะแต่ก็ยังแบบพอทนได้อยู่นะแต่ถ้าบอกว่าอ่า 오늘 너무 추워요 มันหนาวแบบหนาวแบบทนไม่ได้แล้วหนาวแบบเออต้องรีบเข้าบ้านแล้วอย่างเงี้ยนะคะคือความหมายมันจะกลายเป็นแง่ลบทันทีนะคะมันจะแปลว่ามากแบบมากเกินไปแต่มันจะไม่เป็นแง่ลบถ้าคำข้างหลังมันเป็นแง่บวกมากๆต้องจำไว้ก่อนเนาะจะเป็นคำกลางๆไม่ได้เช่น 예뻐요 นะคะคำว่า 맛있어요 재미있어요 อะไรเงี้ยคำที่มันเป็นแง่บวกอยู่แล้วนะคะมันจะเป็นการเน้นย้ำเข้าไปอีกนะเหมือนเช่นเราคุยกับเพื่อนแบบแม้วันนี้จะสวยเกินไปไหมอะไรอย่างเงี้ยต่อให้มันเป็นแบบสวยมากไปแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมมันก็ยังเป็นคำชมอยู่ดีนะพอพอเข้าใจนะคะมันต้องเป็นคำที่เป็นแง่บวกเท่านั้นที่มาตามมามันถึงจะแปลว่ามากๆแบบเป็นการเน้นย้ำเข้าไปอีกอะนะคะแต่ถ้ามันใช้กับคำกลางๆเช่นร้อนหนาวเผ็ดอะไรอย่างเงี้ยเหนื่อยมันจะกลายเป็นแง่ลบทันทีเลยนะสำหรับ 너무 นะคะเพราะฉะนั้นเวลาใช้ 너무 ต้องระวังนิดนึงนะคะ ส่วน 많이 많이 มันแปลว่าเยอะนะคะ จริงๆมันมาจากรากศัพท์ 많다 เดี๋ยวมาอธิบายละเอียดอีกทีหนึ่งในข้อสองเนาะนะคะคำว่า 많다 แปลว่าเยอะนะคะ ตรงข้ามกับ 적다 ที่แปลว่าน้อย เพราะฉะนั้นมันเป็นการพูดถึงเรื่องของปริมาณ คนเกาหลีจะไม่พูดว่า 많이 잘해요 많이 예뻐요 คนเกาหลีจะไม่พูดแบบนี้นะคะ มันต้องเป็นปริมาณ เช่น กินเยอะ มีเงินเยอะ โอ้นี่ร้องไห้เยอะเลย อย่างเงี้ยนะคะ 많이พูดเยอะ อย่างเงี้ย นึกนึกออกเนาะ พูดถึงปริมาณน่ะนะคะ จะใช้คำว่าเยอะแบบนี้นะคะ คือ 많이 먹어요 จะหมายถึงปริมาณข้าวที่เรากินเข้าไปเยอะ แต่ 아주 먹어요 มีไหม กินมาก คือคนเกาหลีไม่พูด ไม่มีคำนี้ในภาษาเกาหลี นึกออกเนาะ 아주 예뻐요 ได้ 많이 예뻐요 ไม่ได้นะคะ 너무 잘해요 คำว่าเก่งมันเป็นแง่บวกเนาะ ถ้าเราไปใช้กับ 너무 ก็จะแปลว่าแบบเก่งมากๆ มันก็จะเป็นการเน้นย้ำเข้าไปอีกเนาะ 아주 잘해요 ได้ 많이 잘해요 ไม่มี นึกออกเนาะนะคะนะมันแปลว่าเยอะ ถ้าฝนตกเยอะเราพูดถึงปริมาณฝนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แบบเนี้ย 비가 많이 와요 อย่างเงี้ยได้นะคะ 아주 와요 ได้ไหม ไม่ได้ 비가 아주 와요 ไม่มี เข้าใจเนาะนะคะ
ค่ะ
คำว่ามากต้องแบบเผ็ดมาก ร้อนมาก ดีมาก อร่อยมาก อย่างเงี้ยนะคะ 많이 แปลว่าเยอะ ให้จำแบบนี้ไปเนาะนะคะอ่ะคราวนี้คำว่าพวกนี้นะคะ จาก 많다 ที่แปลว่าเยอะเนี่ยนะคะ มันสามารถแตกศัพท์มาได้อีกสามคำนะคะ 많아 อันนี้คือรูปผันแบบไม่สุภาพ หรือเขาเรียกว่า 반말 ของรูป 많다 ถ้าผัน 요 มันจะเป็น 많아요 ผันรูป 피읍니다 습니다 ก็จะเป็น 많습니다 อันนี้พอเข้าใจอยู่เนาะ รูป 반말 많아 ต้องใช้กับเพื่อนกับแฟนคนที่เราสนิทรุ่นพี่รุ่นน้องที่อายุพอๆกันนะคะ โครงสร้างจะเป็น 이가 많다 นะคะ ความหมายก็คือ 이가 많이 있다 แปลว่ามีเยอะโอเคเนาะนะคะ เพราะฉะนั้นก็มาตอบ 많이 많이 แปลว่าเป็นคำที่ใช้ขยายคำกริยา 많이 ใช้โดดๆไม่ได้ ต้องมีกริยามารองรับเสมอ 많아 많아요 คือต้องจบประโยคเลย ตัวมันเองจบประโยคเลย มันถือเป็นกริยาตัวหนึ่งจบประโยคเลย 많이 ต้องมีกริยามารองรับ 많이 먹어요 비가 많이 와요 อย่างเงี้ยนะคะ ต้องมีกริยามารองรับนะถึงจะใช้ได้ มีเยอะ 많이 있어요 อย่างเงี้ยนะคะ 많은 เขาเรียกว่าตัวขยายคำนาม ต้องมีคำนามมารองรับ 많은 사람들은 คนจำนวนมาก ทำไม อย่างเงี้ยนะคะ คำที่ตามหลังต้องเป็นคำนาม โอเคเนาะ อันนี้คำที่ตามหลังต้องเป็นคำกริยา อันนี้คือจบประโยคแล้วนะ 사람이 많아요 사람이 많아 อย่างเงี้ย โอเคเนาะ นะคะ อ่ะ พอ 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 get เนาะ เข้าใจ เข้าใจความแตกต่างของ 아주 많이 너무 เนาะ นะคะ